ป๊อบ ปองกูล เปิดใจช้ำ โดนโกงเสียรู้มิจฉาชีพ สูญเงิน 60,000 ป๊อบ ปองกูลเดือด โดนโกงออนไลน์สูญเงินกว่า 60,000 ช้ำใจแม้เช็คทุกอย่าง สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการข่าวร้อนประจำวัน วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกประเด็นสุดฉาวที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์ ป๊อบ ปองกูล นักร้องชื่อดัง เจอพิษมิจฉาชีพ ถูกหลอกโกงเงินจากการประมูลนาฬิกาออนไลน์ สูญเงินไปกว่า 63,100 บาท แม้จะตรวจสอบทุกอย่างอย่างรอบคอบแล้ว ก็ยังไม่รอด งานนี้เจ้าตัวเดือดจัด ออกมาแชร์ประสบการณ์สุดช้ำ พร้อมเตรียมแจ้งความดำเนินคดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามเลยค่ะ เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2568 ป๊อบ ปองกูล หรือนายปองกูลสืบซึ้ง นักร้องชื่อดัง ออกมาโพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @ป๊อบปองกูล แสดงความเดือดสุดขีด หลังตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ